มือถือด้วยนะคะ โอ้โห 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 ลูก ยิ้มเลยค่ะ โอ้ยป้าป้ามาดูหน่อยป้าป้า
แม่ยายหยิบลูกโป่งสองอันให้หน่อย สองอันนั้นแล้วมันก็ถือแบบนี้
ทีละอัน
อีกอันหนึ่งก็สีชมพู
โอ้โห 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 โอ้โห
ไม่ล้มสักที
โอ้โห น้องฝัน
แล้วปอนก็จะ
ป้าป้ามาดูเลย
ถ้าเล่นอันเล็กมันไม่ได้มาแบบนี้หรอก
ใช่ อันเล็กมันไม่ได้ มีกันชูด้วยนะคะ เชียร์ค่ะ แม่ยายเชียร์ แม่ยายเชียร์ อุ้ย อุ้ย มีท่านี้ด้วย มันเยอะเกินลูก ไม่สงสาร
สวัสดี
ป้าป้า ป้าป้า โอ้ยแม่ยายทำไม่ได้ โอ้ยไม่มีกันหยุดเลย ไม่มีหล่นเลย แม่ปล่อยขา หุยนาทีกว่าแล้วนะคะ
หนึ่งชั่วโมง
นาทีกว่าแล้ว โอ้ยลูก จะสองนาทีแล้วนะ โอ้ยโดนเก้าอี้
จะสองนาทีแล้วใช่ไหม
โอ้ยสองนาทีแล้วป้าป้า นะปอนสองนาทีแล้ว
จะสามนาที สองนาทีแล้ว
สองนาทีกว่าแล้วค่ะ โอ้โห
เพลงนี้ต้องเล่นพลังเลย
โอ้เก่งมาก
โอ้ยสองนาทีกว่าแล้วค่ะป้าป้า ดูสิ
อืม เป็นเรื่องเป็นราวมากดูดิ
โอ้ย
สองนาที
โอ้ยตายหาแล้ว
เก่งจังเลย
พอแล้วลูกเดี๋ยวปวดท้องนะ
เดี๋ยวให้สามนาที
เก่งจังเลย
ป้าป้าดูสิ
พอแล้วเดี๋ยวปวดท้อง
ให้มันได้ครบสามนาที ยังไม่ถึงสามนาทีค่ะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบ เจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ พอแล้วค่ะ ลูกมันพอแล้ว
ได้อยู่ก็เอาอยู่
โอ้ยไม่กลัวน้องเจ็บหน้าท้อง
เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดท้อง
ดูสิ
พอแล้ว
ป้าป้า
เก่งจังเลย
พอแล้วลูกเดี๋ยวจุกอืม
ไหว นั่น
ทำไมเก่งอย่างนี้ย
ไม่ปล่อยทำไม่ได้หรอก
โอ้ยต้องสอนแม่ปอยนะคะ ลูกขาให้แม่ปอยพุงยุบ
แล้วปอยอะทำเกินอยู่
แม่ปอยต้องพุงยุบนะคะ
โอเค
โอ้ยพอแล้ว